สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้กลับมาพบกับคุณครูปุ้ยและคุณครูไก่อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปทำชุดกิจกรรม พัฒนาประสบการณ์สำคัญเตรียมความพร้อมเล่มที่ห้าค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะ และเมื่อเด็กๆได้หนังสือมาแล้วนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า สิบเก้า เลยค่ะ หน้าที่ สิบเก้า บอกว่ากากบาททับภาพอุปกรณ์ที่ใช้ไฟฟ้าก็คืออุปกรณ์ที่มีปลั๊กนั่นเองค่ะ ที่จะต้องใช้เสียบปลั๊กนะคะ ถึงจะใช้ใช้งานได้นะคะ ดูภาพแรกค่ะ โคมไฟนะคะ ภาพที่สอง แจกันดอกไม้ ภาพที่สาม กระแป๋งน้ำนะคะ ภาพที่สี่ เครื่องปั่นผลไม้นะคะ เครื่องปั่นน้ำผลไม้ ภาพที่ห้า พัดลม ภาพที่หก กาน้ำร้อนนะคะ ภาพที่เจ็ด คอมพิวเตอร์นะคะ และภาพที่แปด เครื่องซักผ้าค่ะ เด็กๆก็ดูนะคะ ภาพไหนที่มี ปลั๊กที่จะต้องเสียบปลั๊กใช้เป็นไฟฟ้านะคะ ถึงจะเปิดทำงานได้ เด็กๆก็กากบาทลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ชั้นให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ต่อไปก็ดูที่หน้าที่ ยี่สิบ นะคะ ลากเส้นโยงภาพที่ใช้ประโยชน์ทดแทนกันได้ให้สัมพันธ์กัน ฝั่งนี้นะคะ มีนาฬิกา มีพัดลม มีเทียน มีดินสอ แล้วก็มีเปลนะคะ นาฬิกาไว้ใช้ทำอะไรเอ่ย ใช้ดูเวลา เด็กๆก็มาดูฝั่งนี้ค่ะ มีพัด มีเตียง มีดินสอ มีนาฬิกา แล้วก็มีโคมไฟนะคะ อะไรที่ใช้ดูเวลาเหมือนกัน ก็คือนาฬิกาข้อมือกับนาฬิกาตั้งโต๊ะแบบนี้ เด็กๆก็กาค่ะ แล้วก็ดูความสัมพันธ์นะคะ มีพัดลมคู่กับอะไร เทียน ดินสอ แล้วก็เปลนะคะ เด็กๆลองทำดูค่ะ เสร็จแล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อแล้วก็ชั้นให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปก็ดูที่หน้าที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ กากบาททับภาพที่หนักกว่า เขามีของสองอย่างมาให้นะคะ อยู่ในตาชั่ง มีหนังสือกับตุ๊กตาหมี มีกบล้อดินสอ แล้วก็ดินสอ มีกระเป๋า แล้วก็มีไม้บรรทัด แล้วก็มีพู่กันนะคะ กับตัวบล็อกตัวเลขนะคะ เด็กๆก็ดูค่ะ อย่างข้อแรกนะคะ มีหนังสือกับตุ๊กตาหมี ถ้าฝั่งที่หนักกว่านะคะ มันก็จะอยู่ต่ำกว่านะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้เด็กๆเลือกกากบาทภาพที่ มีลักษณะหนักกว่านะคะ ก็คือตาชั่งจะเอียงไปข้างหนึ่ง เอียงลงไปข้างไหนก็ข้างนั้นแหละค่ะที่หนักกว่า เสร็จแล้วก็เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ชั้นให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ ก็เสร็จลงไปแล้วนะคะสำหรับการทำชุดกิจกรรมพัฒนาประสบการณ์สำคัญเตรียมความพร้อมเล่มที่ห้านะคะ ให้เด็กๆค่อยๆคิดค่อยๆทำนะคะ ถ้าเสร็จแล้วใครอยากที่จะระบายสีลงไปก็สามารถระบายสีลงไปด้วยได้นะคะ ที่สำคัญคืออย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ชั้นให้เรียบร้อยค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คุณครูปุ้ยและคุณครูไก่ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ